ก็ฮัลโหลสวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ BEDE HD นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาสมัครรหัสใหม่นะครับ สมัครรหัสใหม่ไปแกล้งนะคนในเซิร์ฟนะว่าแกล้งของเงินนะว่าเขาจะให้ยังไงไหม นะครับ วิธีการสมัครนะครับเราก็กดเข้าบวกลบแล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับแล้วก็กดเข้าอีกทีนะครับรหัสนี้ก็ใครอยากได้ก็เอาไปเลยนะครับพี่แจกเลยนะครับผมชื่อตามชื่อนั้นเลยนะ <laughs> รหัส Z 4ตัวนะครับใครอยากได้ก็นะครับผม เลือกเพศชายแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับผมว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่ นะครับเขาจะได้ประมวลผลว่าเราอายุเท่าไหร่นะครับถึงจะเล่นเซิร์ฟนี้ได้หรือยังไงก็เล่นได้หมดทุกคนนะครับผมเล่นได้ทุกคนครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะตั้งแบบประมาณนี้เลยนะ ตั้งแบบประมาณนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็จะเกิดเด็กใหม่นะโอเคเราก็กดโอเคไปนะครับ เอากดดิ นะฮะเราก็จะเกิดอยู่ตรงหน้าเด็กใหม่เลยนะครับ วิธีการเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเข้ามาใหม่ๆเราก็ไปเอากระตุกไอของเด็กใหม่ก่อนนะมันจะมีกระเป๋าไหนวะ ไหนวะนี่ไงนี่ไงนี่ไงรออยู่เป็ดทำไมไม่เห็นวะ นะครับแล้วก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับจุดของรับเด็ก ของขวัญเด็กใหม่นะ กด N แล้วกดตกลงนะฮะเราจะได้เงินหลายบาทนะเลยนะ เยอะมากนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปแกล้งกันนะว่า เดี๋ยวเราไปแกล้งพี่คนนี้ก่อนอีแก๊งอะไรวะอี แก๊งอะไรวะ เดี๋ยวจะลอง ติดเขาก่อน ไปกับเขาก่อน ขึ้นรถด้วยขึ้นรถด้วยไป ไป พี่ครับพี่ครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองแกล้งดูพี่ครับพี่ครับ พี่ครับ นะเดี๋ยวจะลองขอตังค์เขาดูนะว่าเขาจะให้หรือเปล่านะเราจะมาทดสอบสังคมแห่งกล้าด้วยนะฮะ ต่อยเปล่าไอ้เหี้ยจะต่อยกูแล้วไอ้สัตว์หนีก่อนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่ว่ะเขาจะต่อยกับเพื่อนคนนี้นี่ว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะต่อยไหม <laughs> นักเลงจัดนะเซิร์ฟนี่ พี่ครับพี่ครับขอตังค์หน่อยได้ไหม ขอตังค์หน่อยหน่อยครับโอเค ลองดูดิว่าเขาจะตอบอะไรดีดู เขาเมินผมเฉยอ่ะ นี่ไงล่ะฮะถ้าเราแบบสมัครรหัสใหม่เขาจะเมินเรานะ เป็นกันไหม นะ เขาไม่สนใจผมเลยอ่ะ ขอคนนี้ก็ได้วะ พี่ครับพี่ครับ พี่ครับ ขอตังค์หน่อยนะครับ ตังค์หน่อยครับ <coughs> พี่ยังไม่มีเลย โอ้ ถ้าเขามีน่าจะมีอยู่นะ แต่เขาไม่สนใจฮะนี่แก๊งเรา นี่ไง มาทำเลยวะหน้าโจโจ้ นะเราจะลอง ขอตังค์เขาดูหน่อยเลย พี่ครับ พี่ครับ ครับผม โอ้เขาตอบอ่ะ โอ้แก๊งพี่ เห็นไหมเด็กดีทุกคนนะ ขอตังค์หน่อยครับผม แก๊งพี่เด็กดีทุกคนนะ ไม่มีตังค์ครับ เอาเหี้ยกูกำลังชมเมื่อกี้เนี่ย ก็น่าจะยังไงก็ไม่รู้นะ <coughs> เฮ้ย เอาเฮ้ย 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 ต่อยยังไงวะไอ้เหี้ย แก๊งกูนะเว้ย แก๊งกูนะเว้ย เอาต่อยเฉย ต่อยเหรอ ต่อยอะไรเหี้ย เอามาดิ โอ้นักเลงจัดนะ แก๊งกูนะเว้ย มึงมาต่อยทำไม เอาดิ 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 เอาหนีไปไหน หนีไปไหน มึงต่อยกูไม่ได้ กูเป็นเด็กใหม่ <laughs> ต่อย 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 ต่อยอยู่ไหน เอามาดิ อี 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 ไหน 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 เอาดิ ใส่หมัดตรง หมัดตรงไปสิครับ หนึ่งดอก เอาหนี หนี อย่าหนี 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 ต่อยดิไหมดิ ต่อยดิ ใน safe zone ต่อย ต่อย ยัดหน้าแม่งให้เหี้ย หนีแล้วเหี้ย หนีแล้ว นี่ ขอคนนี้ก็ได้วะ พี่ครับ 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 ขอตังค์หน่อยครับผม แก๊งเลยวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เราขออย่างเดียวนะ ขอสัก100แล้วกันนะ จะให้ไหม เขาให้อยู่ครับ1 บาท <laughs> เออ นี่แก๊งเรานี่หว่า แก๊งเราคนเล่นเยอะจังวะ แก๊งเรา แก๊งเราคนเล่นเยอะ พี่ครับ พี่ครับ เดี๋ยวทักหนึ่ง อยู่แก๊งไหนครับ เราลองแกล้งถามดูดิว่าเขาจะ คือน้องๆแก๊งพี่เนี่ย เขาจะรักพี่จริงหรือเปล่านะ พี่จะลองแกล้งถามดู นะ สีเท่จัดนี่ สีเท่จัด <coughs> เดี๋ยวพี่จะลองถามดูว่าเขารักพี่ไหม อะไรอย่างงี้ นะ แกล้งดูดิ ใครเป็นเหล็ก ลองทำแกล้ง ลองทำแกล้งดูว่า เขาจะแบบ เขาจะปฏิกิริยายังไงนะครับ ถ้าเด็กใหม่มาถาม เราจะมาลองใจเขาดูในเซิร์ฟแฮงก้าเรา บันดิเซล อ๋อ เฮ้ย เขารู้จักอยู่นะ รู้จักอยู่ ถามอะไรหน่อยได้ไหม <coughs> ถามอะไรได้ไหม ได้เปล่า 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 อี อย่างนี้หน่อยเลย พี่บองอีอ่ะ พิมพ์ เขาจะบอก เขาจะตอบว่าไง ตอบว่าไง ตอบว่าไงวะ รักโอ้เอาใจผมไปเลยน้องคนนี้เดี๋ยวจำชื่อไว้นะ เดี๋ยวพี่จะเอาเงินมาแจกเขานะ ถ้ารักเอา เดี๋ยวจะลองพิมพ์ดูนี้ว่าเขาจะทำตามหน้าที่ไหมเพราะ แก๊งพี่ไม่มีเด็กนะ จะลองถามดูว่าเขาจะทำไหมว่าหาเงินหาคนให้หาคนเข้าแก๊งให้พี่ไหมอย่างเงี้ย นะครับผมขอตั้งหน่อยครับ ดีครับเจ๊ไอ้นี่ไงที่มันต่อย เด็กแก๊งพี่ skin มันบังเลยวะ skin นี้บังชอบเล่นวะ skin นี้ บังชอบเล่นเอาวะ เด็กเป็ด ต่อยแม่งอะไรอย่างเงี้ย เอามาตรงใส่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อยแก๊งกูได้ไงวะ มันจะ fuck and fake พูดเรื่องของกูวะ เขาพูดอะไรกันนะอ่านใช่อะไรนะอะไรนะกรรมทำอะไรอะไรอะไรโอ้
ไปเก็บกัญชาปะครับตังไปเก็บกัญชา
เมื่อคนพูดกัน
ไปเก็บกัญชาไหมพี่ ก่อนคนปล้น
<laughs> แค่นี้แหละครับผม <coughs> ก็น่ารักเหมือนกันครับขอมาหลายคนแล้วก็ ทั้งหมดได้มา1 บาทนะก็ พี่ก็มาทดสอบนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับบ๊ายบาย